สวัสดีค่ะดิฉันสิริลักษณ์มณีรัตน์อาจารย์และล่ามภาษามือของมหาวิทยาลัยสวนสุสิ์ค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยก,กันกับล่ามภาษามือที่มีประสบการณ์ทำวอดในวงการล่ามภาษามือมาเป็นเวลานานนะคะวันนี้เราได้มาพบกับคุณคณิ t h า,ารัตนสินค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตเรียกอย,อย่าไม่เป็นทางการนะคะพี่นิดนะคะ,คะ <Okay. S 1> พี่นิดคะ,อ,ะอย่างวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของล่ามภาษามือ <Okay. S 1> นะคะในความคิดของพี่นิดเองพี่นิดคิดว่าล่ามภาษามือนะคะ,ะคืออะไรคะคืออะไรใช่ไหมคะล่ามภาษามือนะะถ้าในมุมมองของพี่นิดนะคะก็คือผู้ที่ทําหน้าที่เชื่อมโยงนะคะระหว่างคนที่มีการได้ยินกับคนหูหนวกนะ,ะเพราะว่า คนที่มีการได้ยินกับคนหนนนั้นก็ไม่สามารถสื่อสารได้เราก็จะทําหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างกันให้เขาสามารถจะสื่อสารกันได้ค่ะถ้าอย่างนั้นล่ามภาษามือนะคะมีบทบาทหรือหน้าที่อะไรในการที่เราจะเป็นล่ามภาษามือคะสำหรับบทบาทและหน้าที่ของล่ามภาษามือนะคะคือล่ามภาษามือเนี่ยเขาทําหน้าที่เป็นผู้สื่อกลางนะคะระหว่างคนสองคนนะคะก็คือ คนที่มีการได้ยินกับคนหูหนวกคนหูหนวกนั้นใช้ภาษามือในการสื่อสารส่วนคนที่มีการได้ยินนั้นก็ใช้คําพูดหรือเสียงออกมาเปไ็นออกมาพอทั้งสองนี้เจอกันก็ไม่สามารถสื่อสารกันได้ล่ามนี่แหละก็คือผู้ที่ทําหน้าที่สื่อกลางโดยที่ว่าเราดูจากภาษามือจากคนหูหนวกนั้นแล้วก็ถ่ายทอดเป็นเสียงให้กับคนที่มีการได้ยินได้ฟังคนที่มีการได้ยินพูดออกเป็นเสียงออกมาเราก็ใช้ภาษามือในการสื่อสารให้กับคนหู นี่แหละคือบทบาทหน้าที่ของล่ามคือทาหน้าที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันด้วยะคะ่ะล่ามภาษามือเนี่ยค,ะค่ะมีต้องมีทักษะอะไรบ้างคะที่ที่มีความสําคัญกับตัวล่ามถ้าล่ามจะต้องต้องแปลภาษามือนะคะในส่วนของล่ามภาษามือสิ่งสําคัญคือเรื่องของทักษะการใช้ภาษามือนะคะเพราะว่าทักษะการใช้ภาษามือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งความรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมารวมกัน ทักษะของล่ามภาษามือคือสิ่งสําคัญที่สุดคือล่ามภาษามือที่ในประเทศไทยนะจะต้องรู้ภาษาไทยเป็นอย่างดีนะคะจะต้องรู้ในเรื่องของหลักภาษามือหรือหลักวยากรณ์ของภาษามือไทยเป็นอย่างดีนะคะพราะหลังจากที่เราได้ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วสิ่งที่สําคัญที่ล่ามก็ต้องสําคัญมากของล่ามคือทักษะในการแปลห,หรือในการถ่ายทอดกับภาษามือออกมาถ้าสมมติว่าในขณะที่เราฟังข้อมูลเนี่ยจากทางเสียง ฟังฟังเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ยินเสียงมาปับ๊บเราฟังข้อมูลทําความเข้าใจกับเนื้อหานี่คือวิทักษะพื้นฐานเลยที่ล่ามต้องมีคือฟังทําความเข้าใจเสร็จแล้วก็ตีความออกมาในขณะที่ตีความเนี่ยต้องมองเป็นภาพออกมาที่ได้เมื่อสตอรี่บอร์ดวางเป็นภาพออกมาเพราะว่าคนหมวงน,นั้นเขาใช้สายตาในการมองในการรับฟังในการรับรู้อพอวางเป็นภาพเสร็จปับ๊บแล้วก็ถ่ายทอดออกมานี่แหละค่ะคือทักษะการใช้ภาษาเปฤษของล่าจะขอยอน กลับไปถามอีกสักนิดนึงนะคะ<ช>พีน่นิดว่าถ้าอย่างนั้นเวลาในการแปลนะคะถ้าล่าม,มต้องมีทักษะจําเป็นในเรื่องของการใช้ภาษามือ,อหรือการแปลทีนี้ถ้าถ้าเกิดมีเสียงนะคะมสมมติล่ามกําลังแปลอยู่แล้วก็มีเสียงอะไรสักอย่างนึขึ้นมามแล้วก็ทําให้คนหูเกิดข้อสงสัยอย่างนี้เป็นหน้าที่ของล่ามที่จะต้องแปลด้วยไหมคะค่ะอันนี้คือสิ่งสําคัญที่คนหูก็ต้องรู้ว่าในห้องประชุมเป็นห้องประชุมนะ กำลังประชุมอยู่กำลังวิทยากรกำลังบรรยายเลยอยู่พอเออวันนั้นฝนตกหนักเข้ามาเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงคนที่มีการเห็นทำได้มองคนหนูก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจึงสําคัญล่างจะต้องแปลทุกอย่างที่เป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมทั้งหมดในขณะที่แปลเนื้อหาอยู่เสร็จปับ๊บเสียงฟ้าผ่ามาปั๊บเราก็อาจจะใช้เสียงฟ้าผ่ามาคนหนูก็อ๋อ oh ที่เขาหันไปมองคือมีเสียงฟ้าฟ้าผ่าเกิดขึ้นตัวนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่เป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่รา๋ยวต้องให้ข้อมูลเขาแค่คน ทักษะของของการใช้ภาษามือของล่ามอย่างที่ที่เราเคยได้เรียนกันมาหรือได้ทราบข้อมูลมาบ้างอะนะคะเรื่องขององค์ประกอบเรื่องของการใช้สีหน้าท่าทางหรือไวยากรณ์ของภาษานี้จําเป็นไหมคะสําหรับล่ามเพราะในเรื่องของภาษามือเนี่ยมันจะมีเรื่องของหลักไวยากรณ์อยู่แล้วแล้วก็มีทั้งองค์ประกอบของภาษามือนะคะมันจะมีข้อที่5เด็ที่เป็นในเรื่องของการใช้สีหน้าและการเคลื่อนไหวของ การใช้สีหน้าเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญสําหรับคนนวกใช้สีหน้านี่ค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าสีหน้าบ่งบอกเรื่องอะไรบ่งบอกเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นน้ําเสียงของคนโวกเลยนะคะถ้าสมมติว่าล่างภาษามือเนี่ยเรารูอาอ้อย่างะองค์ประกอบเีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นรูปแบบท่ามือการวางตําแหน่งมือการพลิกหันฝ่ามือนะคะหรือการใช้สีหน้าทางทางและทิศทางการเข้าไวเนี่ยสิ่งสําคัญคือเราต้องมีก็คือในห้าอย่างเนี่ย ถือว่าเป็นคำศัพท์คำเดียวที่ mm hmm. ต้องมีเรื่องการใช้สีหน้านมาเ mm hmm. พราะว่าถ้าเราไม่มีการใช้สีหน้าเลยเนี่ยคนหนูก็จะไม่ทราบว,ว่าตอนนี้อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างสมมติถ้าได้พูดถึงในเรื่องของออหนาวสั่นอันนี้พูดกันนหนาวสั่นคนณหนูจะไม่ร hmm. ู้เลยคุณอยู่ในอารมณ์อะไรแล้วบอกแสดงว่าคนเนี่ยหนาวมากเนี่ยสีหน้าจะบ่งบอกเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะแล้วก็เป็นน้ำเสียงของภาษาทเลย สดงว่าสีหน้านี่จะเปจะมีส่วนช่วยในการขยายประโยคให้คนหูเข้าใจไหมคะมถือว่าเป็นในเรื่องของไวยากรณ์ภาษามืออย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าการใช้สีหน้านมันจะประกอบด้วยการใช้ตาใช้คิว้วใช้แก้มใช้ปากต้องควบคู่กับการใช้ภาษามือตัวนี้สําคัญที่สุดจะทาให้คนหูเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำคัญการแปลสถานการะคะอย,อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าในขณะที่ ที่เรากำลังแปลอยู่ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ตามที่ทําให้คนหูหนวกหันเห็นความสนใจเราก็ต้องแปลให้คนให้คนหูหนวกรับรู้ด้วยว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ถ้าในสถานการณ์ของการแปลซึ่งสถานการณ์ของการแปลนี่อาจจะมีหลากหลายด้ยพี่นิดนาะในประสบการณ์ของพี่นิดนะคะการแปลในสถานการณ์อะไรบ้างคะที่จะต้องใช้สีหน้าท่าทางเพื่อให้คนหูหนวกเนี่ยเข้าใจรูปประโยคมากขึ้นมีไหมคะเยอะไปหมดเลยนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย คือเรามองว่าทักษะการใช้ภาษามือของล่ามเนี่ยถ้าเรามีครบนะคะก็คือในเรื่องของหลักการฟังที่ดีนะหลักการฟังฟังเสร็จทําความเข้าใจเนื้อหาตีความออกมามองเป็นภาพแล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดมาเนี่ยทุกสถานการณ์ใช้ตรงนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพบแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่แปลเนื้ทอทัศน์ที่ทุกวันนี้มีกฎหมายออกมาใช่ไหมคะว่าล่ามแต่คนอืน่นเราต้องเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในการประชุมทุกอย่าง ใช้หมดเลยใช้หมดเลยคือในเรื่องของทักษะตัวนี้แหละสำคัญที่สุดอย่างเช่นถ้าสมมติว่าออตอนนี้เกิดในเรื่องของไฟไหม้ขึ้นมาฮาร์ดเราแปลข่าวอย่างเนีเ้บ้านหลังนี้กําลังเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเราแปลไฟไหม้หลวงจะไม่รู้ว่าไฟไหม้เนี่ยมันเป็นในเรื่องความเดือดร้อนบางคนอาจจะแปลแบบด้วยความอยากจะยิ้มอยู่ตลอดไฟไหม้มันก็จะไม่เข้ากับสิ่งที่เขากาลังเดือดร้อนอยู่ล่าสุดต้องตีความให้ได้ว,ว่า ถ้าไฟไหม้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนแน่นอนแล้วก็ตัวตัวนี้คือจะต้องให้รู้ว่าตัวเนี้มันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมันจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้นะมันอันตรายมากแล้วมันก็ทําให้เกิดความเสียหายทุกอย่างนะคะในเรื่องของถูกลอตเตอรี่ทำงานถูกลอตเตอรี่คนนี้โอ้ถูกลอตเตอรี่เรื่องวันที่หนึ่งมันเป็นอารมณ์ความสึขของความดีใจแล้วว่าถูกลอตเตอรี่มันจะไม่ได้ความรู้สึกเลยแบบโอ้ คือเนี่ยค่ะคือสีน่าจะเป็นบอกเรื่องของไวยากรณ์ภาษามืออย่างหนึ่งเลยจะบอกเรื่องอารมณ์ความสึกทุกอย่างเนี่ยในสถานการณ์ต่างๆเราทุ่นอยู่ว่าสิ่งที่เราตีความออกมานั้นเป็นลนักษณะแบบไหน,นเราต้องถ่ายออกมาเป็นแบบไหนค่ะถ้าอย่างนั้นอยากจะขอให้พี่นิดช,ช่วยสรุปให้เราได้ไหมคะว่าในการที่เราจะเป็นล่ามภาษามือมนะคะหน้าที่ของร่ามภาษามือจริงๆแล้วหน้าที่ของล่ามภาษามืาอคืออะไร คือหนะ้าที่ของล่ามภาษามือก็คือผู้ที่เชื่อมโยงนะคะระหว่างคนสองคนและเป็นผู้ที่ทําหน้าที่สื่อกลางระหว่างคนสองคนเช่นกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือคนหูหนวกกับคนที่มีการได้ยินเพื่อให้ทั้งสองทั้งสองคนเนี้ยสามารถจะสื่อสารด้วยกันได้ได้รับข้อมูลข่าวสารคือเราทําหน้าที่เป็นสื่อกลางและเชื่อมโยงและสิ่งสําคัญที่สุดนั้นล่ามจะต้องมีทักษะในการแปลที่ดีนะะก็คือ มีภาษาไทยที่ดีมีภาษามือที่ดีแล้วรู้ในเรื่องของหลักไวยากรณ์ของเนื<ม><ม>ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะพอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถจะถ่ายทอดออกมาได้สมบูรณ์ค่ะดย่ย่าช่วยสรุปกันด้ก่าร่างภาษามือในความคิดของพี่นิกก็คือว่าจะต้องมีเรื่องของทักษะความสามารถในเรื่องการใช้ภาษามือแล้วก็ต้องมีเรื่องของ การใช้สีหน้าท่าทางนะคะที่เป็นองค์ประกอบของการสื่อสารแล้วก็จะต้องเข้าใจบริบทของสถานการณ์นั้นๆว่าเรากำลังแปลอยู่ต้องตีความไม่ออกต้องตีความสถานการณ์ันั้นด้วยใช่ไหมคะต้องขอขอบพระคุณพี่นิดนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้ในเรื่องบทบาทและหน้าที่ของล่ามภาษามือขอบพระคุณนะคะค่ะวันนี้ดิฉันและพี่นิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ